นี้อยู่เกม Raies a Pochita วันนี้ ผมเล่นหลังไมค์ด้วยนะ ที่ผมมาเงินเยอะๆเล่นมาหลังไมค์ด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยว ผมขอไป save เกมก่อนเลยก็แล้วกัน เกมนี้มันชื่อ Raies a Pochita นะฮะก็ ยังไม่ทีเพื่อบางคนอาจจะไม่ ได้ยินนะ ก็ มันจะเป็นแนวแบบ Raise a Floppa นะคล้ายๆ Raise a Floppa เลย เดี๋ยวผมลูบหัวมันก่อนนะเกมนี้มีรูปหัวด้วย ฮะ แต่มันจะเบาหน่อยเพราะว่าผม ลองใช้กับ ผมใช้ หูฟังนะทีเนี้ย มันแบบ พอลอง test ดูก่อนที่จะอัดอะ มันยังไงอะมันไม่ได้ยินนะฮะ ก็อาจจะแบบ เสียงอาจจะเบาๆหน่อยไม่แน่อาจจะมีเสียงรบกวน ใช่ฮะ ก็ขอเบาเสียงก่อนนะฮะ เสียงก่อน เกมนี้ก็ไม่มากอะไร ไม่มากมายนะฮะก็คล้ายๆเรียกฟอไปที่บอกไปนะ เกมนี้นี่ขอโทษด้วยนะฮะที่ผมเล่นหลังไมค์ ก็เล่นแบบ นานมากๆเลย ไม่ค่อยนานหรอก เกมนี้ฟาร์มง่าย มีบีมีเอกิแล้วก็เนี่ย Power Cat โอเคแต่อย่างแพงมาก นะ ก็เอาซื้อบีม ก่อนก็แล้วกัน คือยังไงมันจะเก็บอะไร อ๋อจะเก็บเงินให้ฮะ โอเคดีเลย อย่างนี้เดี๋ยวผมขอไป นี่ฮะมันก็จะมีเดนจิด้วยนะฮะ ในการ เก็บค่าเช่าเดนจิ นะฮะ กดตรงนี้ อ้าวยังไม่ได้นะรอก่อน ขอรูปหัวมันก่อนนะฮะเกมนี้มีเอลกาโต้ด้วยนะเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บเดียว ขอรูปหัวเจ้าโปจิตะก่อน นะฮะ ความจริงก็อัดไปแล้วนะอัดไปประมาณแบบ เยอะมากๆมีซอมบี้ แล้วไงอ่ะอ๋อให้เราไปสู้เหรอโอเค กระบอง นี่ก็ไปสู้ โอ้เลือดเราลดด้วย โอ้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 จะตายจะตาย จะตายฮะ โอ้ตายแล้ว ทำไมเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนะขอซื้อก่อน ซื้อบอง ตีมัน โอ้มีกูตายมีกูตายแน่ๆนั่นไงหายไปเลย หายไปเลยอันนี้อะไร แมคโดนัลล์อ๋อซื้อปลา โอ้จริงๆนะแมคโดนัลล์เนี่ยไม่ใช่ปลา ให้มันกิน ใช่ปะ ให้มันกินใช่ปะ ไม่ใช่ไม่เอาไว้ไหน เอาไว้ไหนเนี่ย นี่อ๋อนี่ เอาเป็น อันนี้ก็แล้วกันนะ ก็รอก่อน รอก่อนนะแป๊บหนึ่งก็เสียงอาจจะเบาๆนะ ใช่เสียงอาจจะเบาๆหน่อย ขอกดไม่ต้องกดเลย เพราะว่าเรามี auto click แล้วก็เก็บอยู่แล้ว นะฮะก็เกมนี้มี auto click ทั้งเก็บเงินเองก็ auto click เดี๋ยวผมบอกฮะอันไหน auto click อันนี้นี่ไอ สีแดงๆฮะนี่สีแดงอันนี้ เจ้าโคบินนี่มาฮะ อ่านว่าอะไรเนี่ยตัวที่มันเต้นอยู่เนี่ย เพราะมันเอามาเต้นอย่างเดียว แล้วก็ นี่ฮะไอ้เจ้า บีม 350,000ราคา 350,000แพงมาก ใช้ มันช่วยในการเก็บเงินให้เรานะ โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอาหารเมื่อไหร่จะได้ จะบอกนะ ว่า อาหารเรา 15โมดคืออะไร ต้องไอ้นี่เหรอ ต้องลูบหัวป๊อปแคทเอ้ยไม่ใช่ป๊อปแคทสิ ต้องลูบหัวเจ้าโปจิตะเหรอ เอาใหม่เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งโปจิตะรีบจัดนะฮะ โอเคฮะ อ๋อเดี๋ยวลูบหัวก่อน ทำไมมันไม่ได้ เดี๋ยวค่าเอาได้ยังเนี่ย ยังนะฮะเดี๋ยว นานอยู่ เดี๋ยวลูบหัวก่อน โอ้ยเกมนี้ มันดูแบบ ยากๆนะ อะไรเนี่ย ประตู ไม่เอาไม่เข้านะ เกลียดเข้า มันเป็นประตูแบบคล้ายๆหาทางออกแล้วมันก็จะได้อะไรมาสักอย่าง ไม่แน่มันก็ไม่ได้ท่านจะไม่ได้ ดูคนอื่นมาแค่นี้หน่อย นะ โอเคนะฮะแล้วก็ อันนี้ เอาไว้ทำ cooked fish เดี๋ยวไป ข้างนอกก่อน นะฮะก็เดี๋ยวอันนี้คืออะไร buy fish ซื้อปลาอย่างเงี้ยเหรอ โอเคไปก็ได้ ก็ไปทำอะไรอ่ะ นี่นะ เนี่ย ให้ฟอป้าเอ้ย โอ้โหติดแต่เกมแบบฟอป้า ว่าให้เจ้าโปจิตากินนะ จะไม่รู้เฮ้ เนี่ย ทำไมเอามาทำอะไร เอามาให้เจ้าโปจิตากินนะ ใช่ไหม แต่ ทำไมมันไอ้นั่นจัง ถ้าให้อาหารเจ้าโปจิตามันไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ อันนี้เป็น game pass นะฮะ โอ้อะไรเนี่ย เวโปจิตาโอ Valentine Happy Valentine มิกิมะมิกิมา คิงบอม คิงบ๊อบ ใช่ป่ะ มันเป็นแบบยังไงอ่ะ ไม่เข้าใจ ก็เดนโปจิตะโอเค นั่นเป็น150,000เดี๋ยวเรามี โอเคซื้อได้แล้วนะฮะ คูณ2มันนี่ ก็ได้ เดี๋ยวอันนี้ก็ขอเก็บก่อนก็แล้วกันนะ มีชีสมีโอเคก็ได้ ซื้อไป เบอร์เกอร์ ทำอะไรได้ เจ้าเนื้อพวกนี้มันทำอะไรได้ นอกจากในการทำอาหารทำไมทำอาหาร ไม่ได้ ทำไม ชีสไหนลองถือชีสแล้วลองทำไม่ได้ทำไมกัน มันต้องทำยังไงนะฮะ คิดไม่ออกเลย นี่อันนี้ อ๋อดูการอัปเดตอันนี้ห้องใครไม่รู้ นี่อะไรนะ อ๋อเล่นเกมไปดูคนอื่นมาแล้วมันไม่ได้อะไรเลยฮะแนะนำอย่าเล่น เอาไว้ให้โปจิตาเหรอ ยังไง ดูหัวโปจิตะก่อนนะฮะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมอัดแค่แบบ แค่นี้ก็แล้วกันนะ ก็ จะฟังไม่รู้เรื่องหรอกนะฮะ ก็เดี๋ยวผมไป ฟาร์มเงินเพื่อที่จะมา รีวิว wizard พร้อมกับเจ้า ลาวาไอ้นั่นด้วยอะไรวะลาวามอต้านะฮะ โอเคก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะก็ทีชี้ตึงๆฮะบ๊ายบาย